สวัสดีค่ะ วันนี้คือ อ่าสินค้าเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ นี่เลยเป็นชุดนี้เลย ชุดหัวง่ามสไลด์ สวมกับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว สินค้าตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆพี่ๆที่ซื้อไปนำไปประดิษฐ์ทำเป็นปืนหนังสติ๊กเอาไว้ใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไกปืนค่ะ ไกปืนตัวนี้จะเป็นแบบแบบทางนะคะ นี่เลยสวยมากค่ะ ไกปืนตัวนี้นะคะจะเป็นงานสองระบบค่ะ สามารถยิงทั้งลูกเหล็ก แปดมิลถึง สิบสองจุดเจ็ด มิลเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถยิงลูกดอกก็ได้นะคะ ลูกดอกยิงปลาได้ค่ะ ตัวนี้คือจะเป็นงานสองระบบ นี่ค่ะ จะอ้าแบบนี้เลย จะทางแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ต้องโอนค่ะ รอจ่ายอ่า หน้าบ้านเลยค่ะ เมื่อได้รับสินค้าแล้วค่อยจ่ายก็ได้นะคะ ตัวนี้คือจะเป็นยางสิบแรงดึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางสิบแรงดึง ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคาสินค้าให้พี่ๆได้ชมก่อนนะคะ อันนี้คือจะเป็นด้ามปืนค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกหาไม้แบบนี้นะคะ ก็เอาอันนี้มาติดใส่กับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้ว ที่ เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะคะ คือได้เลยเห็นไหมคะจะพอดีเลยค่ะ พอดีเราจะทำมาเพื่อให้พอดี แล้วก็ให้ครบชุดหัวง่ามสไลด์ตัวนี้นะคะ นี่เลยค่ะ จะพอดีเลยนะคะ นี่เลย สำหรับด้ามปืนตัวนี้นะคะ ด้ามปืนไกปืนตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ราคาโปรโมชั่นตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นหัวง่ามสไลด์ หัวง่ามสไลด์ตัวนี้ค่ะ จะเป็นงานสิบแรงดึง จะใส่ยางนะคะ จะพอดีเลย พอดีกับยางชุดนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่เลย ตัวนี้คือจะเป็นงานสิบแรงดึงนะคะ นี่ ครั้งละห้าค่ะ ใส่ยางครั้งละห้าแบบนี้นะคะ คือเราจะมีอ่าแบบครบชุดสำเร็จรูปแบบนี้ให้เลยนะคะ ซื้อไปสามารถอ่าสามารถหาอุปกรณ์มาแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้คืออ่าจะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวง่ามสไลด์ที่สวมใส่กับเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วแบบพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเราจะเจาะรูอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราเลื่อนมานะคะ อ่าลิ้นของ หัวง่ามสไลด์ตัวนี้นะคะ ถ้าถึงตรงรูที่เราเจาะไว้ก็จะล็อกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับรางจับกล้องนะคะ ถ้าซื้อครบชุดนะหนูจะแถมให้เฉยๆนะคะสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจจะซื้อแยกก็ได้ค่ะ ราคาอยู่ที่หกสิบบาทค่ะ แต่ว่าถ้าซื้อครบชุดแบบนี้หนูจะแถมให้นะคะ อ่าถ้าซื้อครบชุดแบบนี้นะคะ คือจะไม่ได้ราคาเต็ม หนูจะจัดโปรโมชั่นให้ อย่างนี้เลยค่ะ ปกตินะคะ ไกปืนอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ หกสิบ บาท อันนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ จะตกอยู่ที่พันกว่าบาท แต่ว่าถ้าซื้อครบชุดตัวนี้นะคะ ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือจะได้ครบชุดแบบนี้เลยนะคะ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โปรโมชั่น แต่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ตัวนี้ด้วยด้ามปืนนะคะ ด้ามไกปืนตัวนี้นะคะ ราคาห้าร้อยเอ้ยราคาหนึ่ง หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้าบาทค่ะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ เอามาครบชุดแบบนี้เลย ยิ่งถูกลงค่ะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่เลย ถ้าครบชุดแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าไม่เอาตัวนี้ค่ะ แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ สินค้าก็ยิ่งจะถูกแล้วก็คุ้มสำหรับพี่ๆที่ซื้อไปนำไปประดิษฐ์นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง แปด สอง ห้า หก แปด ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง แปด สอง ห้า หก แปด ค่ะ เบอร์เดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ